สวัสดีครับ ผมจะมา present คานดังรูปโดยใช้โปรแกรม CvET_Beam นะครับ ขั้นตอนแรกเราก็เปิดโปรแกรมมากดไอคอนรูปกระดาษนะครับ โดยใส่คานที่เราได้มานะครับ โดยคานเราก็จะมี 9 ช่วง แล้วก็จะมีปลายยื่นด้านซ้ายออกมานะครับ เราก็จะใส่ไปว่าปลายยื่นด้านซ้ายมีคาน 9 ช่วง แล้วต่อมาก็ใส่ระยะครับ แล้วกดตกลงครับ โดยโจทย์ที่ได้มาให้วางน้ำหนักกระจายเต็มช่วงคาน 0.25 ตันต่อเมตร เพื่อให้ได้ค่า MD สูงสุดนะครับ โดยถ้าเราอยากได้ค่า MD สูงสุด เราต้องใช้ทฤษฎีเส้นอิทธิพลครับ โดยเราโฟกัสที่จุด D แล้วเราลากเส้นออกมาอย่างนี้ครับ โดยน้ำหนักที่เราจะใส่นะครับ เราจะใส่เฉพาะช่วงที่เป็นลบนะครับ ช่วงบวกอย่างนี้เราจะไม่ใส่น้ำหนัก เรากลับมาที่โปรแกรมและมาใส่น้ำหนักครับ เมื่อใส่น้ำหนักเสร็จเราก็จะกดปุ่ม Cal นะครับ เพื่อวิเคราะห์คาน โดยค่า MD ที่เราได้มาก็คือลบ 0.408 นะครับ และต่อมาให้เราเปรียบเทียบค่า MD เมื่อวางน้ำหนักเต็มทุกช่วงคาน แล้วก็มาใส่น้ำหนักเพิ่มครับ โดยค่า MD ที่ใส่น้ำหนักเต็มทุกช่วงคานนะครับ ก็จะได้ลบ 0.271 และค่า MD สูงสุด ก็คือลบ 0.408 ครับ ขอบคุณครับ